สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเรานั้นจะพามาชมคอมเมนต์และเปรียบเทียบข้อแตกต่างของรถไฟฟ้าไทยจีน และรถไฟฟ้าลาวจีน ว่ามีความแตกต่างกันในด้านใดบ้าง และชาวอาเซียนนั้นจะแสดงความคิดเห็นไว้กันอย่างไรบ้างครับ จากทางเพจ The Structure ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ เปิดความแตกต่างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีน และโครงการรถไฟฟ้าลาวจีน เมื่อ 22 กรกฎาคม 2565 เพจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลได้เปิดเผยข้อมูลเปรียบเทียบโครงการรถไฟฟ้าไทยจีน และลาวจีน โดยมีรายละเอียดดังนี้ กรมการขนส่งทางราง เผยความแตกต่างระหว่างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีน กับโครงการรถไฟฟ้าลาวจีนไว้ดังนี้ โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีน ไทยลงทุนและดำเนินการก่อสร้างเอง 100% จีนช่วยงานโยธาคือออกแบบควบคุมงาน ติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกล เป็นรถไฟฟ้าทางคู่ตลอดเส้นทาง รองรับความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้นทุนกิโลเมตรละ 358 ล้านบาท ส่วนโครงการรถไฟลาวจีนนั้น เป็นการร่วมลงทุนระหว่างประเทศลาว 30% ประเทศจีน 70% เป็นรถไฟทางเดี่ยว ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้นทุนกิโลเมตรละ 480 ล้านบาท แม้ว่าไทยจะก่อสร้างได้ช้ากว่าประเทศลาว ซึ่งให้สัมปทานแก่จีนรับเหมาก่อสร้างแบบเบ็ดเสร็จ แต่วิธีการนี้ทำให้ไทยนั้นมีอิสระในการกำหนดแผนการเดินรถ ไม่เสียสิทธิ์การใช้พื้นที่ข้างทาง และจ้างพนักงานทั้งหมดเป็นคนไทยได้ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้บริการเดินรถ ปัจจุบันรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาอยู่ระหว่างก่อสร้าง คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2569 ระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย คาดว่าจะเสนอครม.ในปี 2565 และเปิดให้บริการในปี 2571 นอกจากนี้ยังมีโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่นหนองคาย อยู่ระหว่างเสนอครม.พิจารณาคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2569 โดยมีคณะกรรมการบูรณาการการเชื่อมโยง ระหว่างไทย ลาว จีน ดูแลการเชื่อมโยงเส้นทางระหว่าง 3 ประเทศ ให้ไทยได้รับประโยชน์สูงสุด ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนชาวอาเซียนกันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ถึงหัวจะแหลมเหมือนกัน แต่ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงเหมือนกันนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จริงๆตัวรถรุ่นที่ลาวใช้น่ะมันทำความเร็วได้นะถ้าวิ่งบนรางดีๆตัวอย่างรางฝั่งจีนแต่พอดีน่ะจีนทำแค่รางเดียวให้วิ่งสวนกันไม่ได้ ทำให้ตรงๆเพื่อให้รถวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่าค่าเจาะเขาแพงสรุปเลยต้องลดสปีดลงเหลือแค่นั้นแต่จริงๆน่ะก็ถือว่าเร็วแล้วแหละ จากจีนมาเวียงจันทร์ต่อมาไทยระยะทางแค่พอๆจากกรุงเทพไปโคราชเลยสั้นมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสเปคที่ยกมาคือความเร็วสูงสุด160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าวิ่งปกติอาจจะไม่ได้ถึง160อยู่แล้ว แล้วทางดีน่ะก็วิ่งไม่เกิน160คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า CR 200J ทำความเร็วสูงสุดได้210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ถึงเกณฑ์ความเร็วสูงสุดอยู่ดีครับสำหรับมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกรถไฟความเร็วสูงคือต้องวิ่ง250บนทางใหม่หรือ200บนทางเก่า คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของ CR 200J คือเฉพาะหัวรถจักรที่เป็นมอเตอร์คาร์ครับแต่ถ้านับจริงๆน่ะคือนับทั้งชุดรถซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้แค่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฝั่งจีนขบวนนี้ก็วิ่ง160จ้าความเร็วทดสอบเขาไม่มีใครมาวิ่งให้บริการกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฟังไฟที่ลุกโชนแล้วกล่าวสุภาษิตไทยชอบเปรียบเทียบประเทศอื่นกับตัวเองว่าประเทศตัวเองดีกว่าใครในโลกนี้ประเด็นคือกลัวจะแซงหน้าประเทศอื่น คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโครงการรถไฟลาวจีนมูลค่ามันมากกว่า GDP ลาวทั้งประเทศอีกลาวไม่มีทางออกทุนเองได้แน่ อยากได้ตอนนี้เพื่ออนาคตมันก็มีสิ่งที่ต้องจ่ายจะบอกว่า 30% นั่นคือการเอาส่วนของตัวเองไปค้ำประกันแล้วเพื่อกู้จีนมาเพื่อร่วมทุนสรุปแทบไม่ต่างจากการ 100% นั่นแหละส่วนไทยเรามีเงินค่ะประเทศใหญ่ประชาชนมากขนาดเศรษฐกิจใหญ่ มีเงินลงทุนเองอยู่ที่ว่าจะลงหรือไม่ลงเพราะมันต้องคิดถึงผลตอบแทนด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรื่องระยะเวลาดำเนินการด้วยนะลาวใช้กี่ปีเสร็จไทยกี่สมัย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยได้รางคู่ลาวได้แค่ทางเดียวลาวอาจจะเจาะภูเขาแต่ไทยได้รางคู่เลยและความเร็วต่างกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ของลาวที่แพงน่าจะมาจากเส้นทางมีการสร้างสะพานข้ามลำน้ำและเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขามากกว่าเส้นทางของไทยใช่ไหมครับ สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะพาไปส่องคอมเมนต์หลังจากเกมที่ไทยนั้นชนะเวียดนาม 3-0 เซต ในการชิงแชมป์วอลเลย์บอลอาเซียนกลางปี 2022 ซึ่งก่อนอื่นนั้นเรามาฟังข่าวนี้กันก่อนครับ ไทยชนะเวียดนาม 3-0 เซตแชมป์อาเซียนกลางปี 2022 บีมคว้ารางวัล MVP การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกลางปี 2022 ครั้งที่ 2 ที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา นัดที่ 3 นัดสุดท้าย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา ทีมนักตบสาวไทยพบกับเวียดนาม ด้วย 2 นัดแรกไทยชนะฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย ขณะที่เวียดนามชนะมา 2 นัดเช่นกัน ทำให้เกมนี้ถือเป็นการชิงแชมป์ เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล ส่งผู้เล่น 6 คนแรกประกอบไปด้วย พรพันธ์เกิดปราด กัปตันทีม หัตถยาบำรุงสุข พิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศ ทิชากรบุญเลิศ และปิยนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ ปรากฏว่าเกมนี้นักตบสาวไทยที่อยู่อันดับ 14 ของโลก ชุดเตรียมไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อ 3 ปีก่อน คว้าแชมป์อาเซียนกลางปี 2022 ได้สำเร็จ ด้วยการชนะสาวเวียดนาม 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-19 25-17 และ 26-24 ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ศึกอาเซียนกลางปี 2022 ไปครองตามคาด โดยเกมนี้บีมพิมพิชยากกรำทำคะแนนสูงสุดให้กับไทย 16 คะแนน พร้อมกับคว้าผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ประจำรายการ ส่วนเพียว อัชราพรคงยศทำ 15 คะแนน ในขณะที่ทันทีทันทรวยของเวียดนามนั้นทำคะแนน 16 คะแนน ส่วนอีกคู่นักตบยางสาวทีมชาติอินโดนีเซีย เอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้เป็นครั้งที่ 3 ของปี วงเล็บครั้งแรกคือชนะ 3-1 เซตในรอบแรกที่พบกันหมด และครั้งที่ 2 คือชนะ 3-1 เซตรอบชิงเหรียญทองแดง ทั้ง 2 ครั้งในกีฬาซีเกม โดยครั้งนี้อินโดนีเซียเอาชนะทีมครีมไลน์แชมป์ PVL ซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์ไป 3 เซต ได้แก่คะแนน 26-24 25-22 25-23 ในการแข่งขันนัดสุดท้าย ทำให้สาวอินโดนีเซียคว้าอันดับ 3 ไปครอง เนื่องจากทั้ง 2 ทีมพ่ายมา 2 นัดติด และนัดนี้เป็นนัดชี้ชะตา หากทีมไหนชนะก็เท่ากับจะมีคะแนนเป็นอันดับ 3 คว้าเหรียญทองแดงทันที หลังจากนี้นะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนชาวอาเซียนที่ได้คอมเมนต์หลังเกมที่ไทยชนะอย่างถล่มทลาย 3-0 เซตต่อเวียดนามกันครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าไทยไม่เคยยอมแพ้แม้แต่เซตเดียว และยังชนะทั้ง 9 เซตในกลางปีนี้เพื่อคว้าเหรียญทองขอแสดงความยินดีจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในการเจอกันแต่ละครั้งเวียดนามก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาตามลำดับ แต่ทีมไทยนั้นพัฒนาหนีออกไปเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับและขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมที่มอบความสุขและสนุกให้ชมครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายินดีกับทั้งสองทีมเวียดนามกำลังเป็นทีมที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเวียดนามไม่เคยท้อถอย พยายามต่อไปเหมือนประเทศไทย และคนอื่นๆที่เจอเรื่องดีและไม่ดี ถูกหรือผิดหลายครั้ง เชื่อเถอะว่าสักวันหนึ่งในไม่ช้า คุณอาจเอาชนะประเทศไทยและทีมอื่นได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยกับประเทศไทยน่าอัศจรรย์มาก พวกคุณมีพลังและขอให้โชคดี พวกเราฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าวิภาวีเซตเข้ามือ นี่ถือว่าเป็นการตีสุดยอดเลย พัฒนาการ โดดเด่นขึ้นมามาก น่าจะเป็นดาวรุ่งคนต่อไป แต่ก่อนน่ะเขาไม่ได้ตีหนักขนาดนี้ เขาเล่นแน่นอนขึ้นมากน่ะ อีกอย่างเรามองว่าโค้ชคงเอามาเป็นตัวเด่นให้กับพรพันธ์เซต เพื่อทำผลงาน จะได้โดดเด่นขึ้นมาอีกคน แต่วันนี้ เท่าแพรงน่าจะรักษาอีกยาว บางทีไทยเราอาจจะไม่ปล่อยอะไรเยอะ ลูกสูตรมีน้อยนะ คล้ายๆเล่นโครงสร้าง โยนไปหัวเสา ตบ3 เมตร อะไรพวกนี้น่ะ บอลสูตรก็มีน้อยอยู่ คอยดูตอนชิงแชมป์โลก รูปแบบการเล่นน่าจะเปลี่ยนไปมาก ลองสังเกตตอนซีเกมเล่นน่ะ เล่นขาดขาดเกินเกิน พอไปเล่นกับ VLN รูปแบบการเล่นคนละเรื่อง กับซีเกมเลยนะ แต่จะบอกว่าบอลเร็วของเราน่ะไม่ดีตั้งแต่ VLN แล้ว คอมเมนต์ทำนั้นครับ คอมเมนต์ว่าต้องชมว่าเซต3ไทยโดนนำห่างมาก แต่ค่อยเล่นไปน่ะทีละลูกจนกลับมาชนะ และต้องชมว่าเวียดนามเล่นดีมากเช่นกัน บอลสั้นคมกริบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทีมไทยเน้นสร้างทีม แต่เวียดนามเน้นที่ตัวบุคคล กีฬาเป็นทีมไม่ได้แสดงเฉพาะตัวบุคคล นั่นเป็นเหตุผลที่ไทยสามารถเล่นในตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า กองเชียร์ไทยมีคุณภาพ มีวัฒนธรรมมากๆ ดีมากที่เชียร์กันแบบสุภาพสนุกสนาน เพราะภาพมันออกไปหลายประเทศ หวังว่ากองเชียร์ประเทศอื่นจะเอาแบบอย่างนะ นี่แหละเขาเรียกว่าเชียร์แบบผู้ดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทีมเวียดนามวันนี้ถือว่าเล่นได้ดีมาก เหนียวแน่น ลูกแก้ไข ลูกยากๆ ก็ทำได้ เล่นสูสีกับไทยชุดนี้มาก แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ได้เซตจากไทย ถือว่าเป็นเกมที่สร้างความสุขและสนุกได้ให้ลุ้นตลอดสำหรับแฟนกีฬา ทีมไทยนั้นก็เก่งมากครับ ขอให้พัฒนาระดับฝีมือให้เป็นหนึ่งในอาเซียนต่อไป และได้เป็นแชมป์ในระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ารายการนี้ดาวรุ่งมือรองได้โชว์ศักยภาพหลายคน วิภาวี ทิชากร ศศิภาพร คนหลังนี่พยายามขึ้นมากนะ ผมน่ะชอบการโดดเสิร์ฟที่น่าจะแรงสุดในทีม เหมือน ออนอุมาในยุคเก่า แต่ต้องพัฒนาความเสถียร ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์จากชาวอาเซียนของเรานะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นหลังจากเกมที่ไทยชนะอย่างถล่มทลาย 3-0 เซตให้กับเวียดนามครับ